ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆ ต่อไปนี้ ตี๋รีวิวมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตี๋รีวิวจะมาเล่าเรื่อง เหรียญรุ่นแรกมนต์พระกาฬ หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน ออกวัดบ้านจาน ปี พ.ศ. 2543 เนื้อทองแดง เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หมุน ท่านที่ออก ณ วัดบ้านจาน หลวงปู่มอบหมายให้พระมหาปิ่น เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตปลุกเสกตลอดไตรมาส และปลุกเสกครั้งใหญ่สำทับสุดท้าย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2543 ณ วัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ใดคิดร้ายผลร้ายนั้นย่อมสะท้อนกลับ หรือเพียงคิดเป็นศัตรู คนคิดก็แย่ นี่คือคำพูดของหลวงปู่หมุน สิตสีโล อมตะเถระห้าแผ่นดิน กับเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดบ้านจาน ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงปู่ได้ทรงบรรจุมนต์พระกาฬสะท้อนกลับ ยันต์ด้านหลังเหรียญเป็นยันต์หนุมานเชิญธง หมายถึงชัยชนะ พุทธคุณดีเด่นคือ แพ้ไม่เป็น หลวงตามหาบัวยังบอกกับลูกศิษย์ว่า อยากได้วัตถุมงคลที่แรงด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ให้มาขอกับหลวงปู่หมุน และอีกยังหลวงพ่อกวยท่านยกย่องว่าหลวงปู่หมุนเก่งมากๆ ให้ลูกศิษย์ไปกราบท่านให้จงได้ หลวงปู่หมุนมีพลังจิตสูงส่งมากๆ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ การสร้างเหรียญรุ่นนี้เป็นการจัดหาจตุปัจจัย จัดซ่อมแซมเมรุเผาศพที่วัดบ้านจาน ซึ่งได้ชำรุดทรุดโทรมอยู่ในสภาพที่ใช้การไม่ได้ ญาติโยมที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ วัด หากประสงค์จะจัดงานอวมงคลก็ต้องพากันเดินทางไปจัดงานที่วัดอื่น ซึ่งอยู่ไกลออกไป ทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและเสียเวลาไปมาก พร้อมกันนี้ ปัจจัยรายได้ส่วนหนึ่งที่ได้รับจากการออกเหรียญรุ่นนี้ จะนำไปสมทบทุนในการสร้างพระอุโบสถ วัดดอนนาราง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ อันเป็นวัดที่หลวงปู่หมุนท่านสร้างขึ้นมาเองทั้งหมด ตั้งแต่ครั้นเมื่อหลวงปู่หมุนอายุ 60 ปีเศษ จนถึงหลวงปู่หมุนอายุล่วงเข้าถึง 105 ปีเศษแล้ว อุโบสถวัดดอนนาราง การจัดสร้างก็ยังไม่แล้ว เสร็จยังค้างคาอยู่ หลวงปู่จึงดำริกับหลวงพ่อพระมหาปิ่นเจ้าอาวาสวัดบ้านจาน จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้ขึ้น อภินันทนาการแด่ผู้ที่บูชาร่วมทำบุญกับหลวงปู่หมุนทุกท่าน จำนวนในการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกวัดบ้านจาน เนื้อทองคำจำนวนการจัดสร้าง 20 เหรียญ เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้าง 2,000 เหรียญ เนื้อนวะจำนวนการจัดสร้าง 2,000 เหรียญ เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้าง 10,000 เหรียญ เหรียญเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ ต่อโค้ด และหมายเลขกำกับทุกเหรียญ ส่วนเหรียญทองแดงต่อโค้ดกำกับ เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่หมุนปลุกเสกด้วยสุดยอดมหามนต์ มนต์พระกาฬ หลวงปู่บอกว่าใครที่มีเหรียญรุ่นนี้ติดตัว ผู้ใดคิดจะทำร้าย มันจะสะท้อนกลับ หรือเพียงแค่คิดเป็นศัตรู คนนั้นก็แย่แล้ว ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญมนต์พระกาฬของหลวงปู่หมุน ให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ